สวัสดีค่ะพริก แอทโฮมสกรีน นะคะวันนี้พริกก็จะมารีวิวนะคะเป็นเสื้อของเรือนำเที่ยวนะคะที่แสมสารตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นผ้าดาวกระจายนะคะคอปก นี่เลยเขาก็จะต้องการให้ทาง ลูกค้าเนี่ยได้ทราบว่าเป็นเรือของใครนะคะก็คือไตบอยหมายสะอาดนะคะอยู่ที่ช่องแสมสารรูปเรือรูปตกปลาก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกเลยว่าเรือลำนี้นะคะ พานำเที่ยวไปตกปลาตกหมึกถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจจะทำเป็นเสื้อบริษัทหรือว่าเสื้อร้านค้านะคะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะทางเรามีบริการออกแบบให้ฟรีโลโก้ตัวนี้ทางลูกค้าก็เป็นคนให้เราออกแบบให้นะคะ นี่เลยสีทองรายละเอียดตามนี้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นผ้าดาวกระจาย นี่นะคะดูผ้าใกล้ๆ รายละเอียดคมชัดค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ